สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับผมมื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก ครับผม มื้อนี้ครับจะโทรหาพี่ต่ายอลับแลครับผม ก่อนโทรหาครับอยากให้ เอฟ ซี ทางช่องมาดูของพี่ต่ายก่อนงวดที่แล้วครับเลขวิ่งสายโจรครับเลขวิ่งสายโจร วิ่งบนเจ็ดวิ่งล่างสามเข้าบน เจ็ดสองเข้าล่างสามศูนย์ครับผมเนาะนี่ครับ ถ้าใครรอเลขวิ่งสายโจรก็รอวันเลขออกครับผมเนาะแม่นมาครับผม ต่อมาครับ ชุดบนตรงๆครับชุดบนตรงๆนี่ครับเน้นที่เจ็ดเจ็ดสองครับผมเลขออก แปดเจ็ดสองครับ นี่ครับผม ชุดบนตรงๆครับชุดสามตัวบนตรงๆก็ถือว่า เดินดีครับผมเนาะแต่ว่าไม่เข้าสามตัวครับ เข้าสองตัวครับผมเนาะเข้าที่เจ็ดสอง เฉียวไปครับผมเนาะนี่ครับ ต่อมาครับของ เลขวิ่งมีที่มาครับห้ากับเจ็ดครับบนอย่างเดียวเข้าที่เจ็ดสองบนครับมาครบบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวมาสามตัว เข้าครับแปดเจ็ดสอง ส่วนล่างมาครบล่างไม่เข้าครับวิ่งล่างสามเข้าครับ นี่ครับ จะโทรหาพี่ต่ายครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม
ค่ะน้องพหัส
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
โอ้ พอดีเมื่อกี้รอน้องพหัสตั้งนานก็เลยมาแมคโครซะละ
ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้อยู่แมคโครจ้ะ
แมคโครที่ไหนครับ
นะ
แมคโครที่ไหน
แมคโครอุตรดิตถ์จ้ะ
นึกว่าแมคโครขุดดิน
อุตรดิตถ์มีแมคโครด้วยนะ
ไม่ใช่ผมนึกว่าพี่ไปขับแมคโครไง
อ๋อ พี่ไปขับรถแมคโครอุ้ย
ใช่ใช่
เลยจะเก่งขนาดนั้นละคะอืม เป็นไงล่ะงวดที่แล้วพี่ต่ายบอกว่าวิ่งสามล่างแล้วพี่ต่ายชอบสามศูนย์กับสามหนึ่งอ่ะน้องพหัส
ใช่ใช่ใช่พี่ต่ายให้หนึ่งสามมาครั้งแรกอะครับเลขวิ่งบนด้วยรวมกันน่ะ
ไม่แล้วแล้วที่พี่ต่ายพูดกับน้องพหัสคลิปแรกพี่ต่ายว่าล่างพี่ต่ายชอบพี่ต่ายฟันสามแล้วก็สามศูนย์กับสามหนึ่งแล้วพอดีน้องพหัสบอกว่าพี่ต่ายครบร่างพี่ต่ายไม่มีศูนย์นะอย่างนี้ก็เลยตัดไป
ใช่ใช่ใช่
เออเสียดายมากเลยอ่ะ
<laughs> จำได้อยู่ครับ ใช่ครับ
มันมีความรู้สึกว่าชอบไงสามหนึ่งกับสามศูนย์อ่ะ
อืมครับผม
เออแต่พอดีดันไม่มีครบร่างเลยตัดทิ้งเนาะ
ใช่ไม่มีศูนย์ล่างครับของพี่นะ
พี่ต่ายชอบมากเลยสามศูนย์กับสามหนึ่งงวดที่แล้ว
ครับผม
อ่ะวันนี้จะมีแนวทางคือมาครบบนกับมาครบล่างเนาะ
แล้วพี่ต่ายได้ไหมพี่ต่ายวันนี้เล็กวิ่งได้ไหมวันนี้วันนี้วันนี้ได้ไหมเล็กวิ่งเนี่ย
เลขวิ่งเลขวิ่งยังไม่ได้คิดเลยโอ้โหน้องมหัดยุ่งมาก
อ๋อ
ตอนนี้เอาน้องชายที่แบบเขาสติสตังไม่ค่อยดีเขาปัญญาอ่อนเนี่ยเอาเขามาเลี้ยงด้วยเนี่ย
อ๋อครับผม
คือแม่เขาเลี้ยงไม่ไหวแล้วพี่ต่ายก็เลยต้องเอามาดูแลโอ้ย ปวดตับเลย
ครับ
อืม น่ะเห็นไหมได้ยินไหมเสียงหัวเราะ
ได้ ได้ยินอยู่ครับ
เขาไม่ค่อยเต็มเขาปัญญาอ่อนพิการไงพี่ต่ายก็ต้องเลี้ยงแม่แก่ๆกับน้องพิการอีกหนึ่งคนโอ้ ชีวิต
เก่ง
ชีวิตสาวลับแลซึ่งลำเค็ญแสนเข็ญ
เก่งอยู่แล้วพี่ต่ายพี่ต่ายเก่งอยู่แล้วพี่ต่ายนะ
ผู้หญิงเก่งผู้หญิงเก่งจ้ะ
ใช่ใช่เก่งอยู่แล้วลูกสาวลูกสาวสวยด้วยลูกสาวพี่ต่ายนะ
ลูกสาวเหรอสวยไหม
ใช่ใช่สวยสวย
สวยสวยมีเขาแม่ไหม อ่ะก็สวัสดีน้องมหัดนะ
<laughs>
น้องพูดพูดไม่ได้มันทะลึ่งจุ๊บจุ๊บพี่ทั้งวันอ่ะ
อืมครับผม
พูดไม่ได้ปัญญาอ่อนเกิดมาเป็นตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ อย่าพี่อ่านคลิปอยู่เดี๋ยวอ่าต่อไปนะคะมาครบบนนะคะน้องมหัดเตรียมกระดาษปากกาจดนะ
ครับผมครับ
มาครบบนนะคะถ้าอยากถูกหวยสามตัวอยู่ในนี้แหละมันงวดที่แล้วเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วก็เข้าหมดเลย
ครับผม
จ้ะลูกของพี่ต่ายสามตัวตรงอะน้องพหัสเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองอุ้ย
ใช่ใช่ชุดสามตัวใช่เจ็ดเจ็ดสอง
สามตัวตรงอะถ้ามันแปดเจ็ดสองนี่ตรงๆเลยเนาะ
ใช่ครับผม
แต่ถ้า เอฟ ซี บางคนถ้าตัดเล่นสองตัวเขาก็อาจจะถูกก็ได้แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าใครตัดบ้างเนาะ
ใช่ครับ
ก็มีแต่คนอยากถูกสามตัวนั่นแหละเนาะจ้ะ
ครับผมพี่ต่าย
โอเคอ่ามาครบบนนะคะถ้าใครอยู่อยากถูกหวยสามตัวนะคะเลขอยู่ในนี้ละค่ะ
ครับ
ขาดอยู่สองตัวเท่านั้นคือตัดทิ้งไปเลยนะจ้ะ ก็จะมีนะคะหนึ่ง
หนึ่ง
สี่ห้าค่ะ
สี่ห้าครับ
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ค่ะ
หก เจ็ด แปด เก้าศูนย์
ใช่แล้ว
ไม่มีสองกับสามนี่พี่ต่าย
ถูกต้องงวดนี้ถ้าใครอยากถูกหวยสามตัวบนยาใส่สองกับสาม
อืมครับผมได้ครับ
อ๋อจริงไหมล่ะน้องมหัดงวดที่ผ่านๆมาพี่ต่ายบอกว่าถ้าไม่มีเลขไหนห้ามซื้อจริงปะล่ะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
เออ แล้วพี่ต่ายก็ใช้โปรแกรมจับให้ เอฟ ซี แล้วแหละแต่ถามว่ามันเยอะหลายตัวถ้าเล่นโต๊ดมันก็ถูกอ่ะถ้าเล่นแต่โต๊ดอย่างเดียวนะถูก
ครับ
จ้ะ แต่ถ้าบอกทางทางช่อง YouTube ไม่ได้หรอกเพราะว่าเลขมันเยอะเนาะ
มันเยอะใช่พี่ต่ายถ้าจับมันเยอะนะถ้าจับ
แต่ใช้โปรแกรมจับไปแล้วพี่ต่ายจะส่งให้น้องพหัสส่วนตัวอยู่นะพี่ต่ายใช้โปรแกรมจับแล้วน้องพหัสก็เอาไปแชร์ให้ เอฟ ซี น้องพหัสแล้วกัน
ครับผมได้ครับผมได้ครับ
อ่า ต่อไปนะคะมาครบล่างนะคะมาครบล่างนะคะ
ครับผม
เตรียมกระดาษปากกาจดนะคะ สองสามสี่ห้าค่ะ
สองสามสี่ห้าครับ
หกเก้าค่ะ
หก เก้าครับ
มาครบล่างนะคะอันนี้มาครบล่างนะคะ
สองสามสี่ สองสามสี่ห้าหกเก้า
ที่เคยใช่ พี่ต่ายใช้ปากกาใช้ใช้ใช้โปรแกรมจับให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
เอฟ ซี ในในเนี่ย
ครับผม
อ่าคราวนี้พี่ต่ายมีมีเลขเด็ดนะคะ เลขอันนี้จะเป็นเลขเขาเรียกว่า เลขอะไรดีอะเลขเลข
เรียกอะไรพี่ต่าย
เลขเลขปลดหนี้เลขอะไรดีเดียว เลขล้างบางเลขอะไรอย่างเงี้ยน้องพหัสว่า
ไม่รู้ต้องดูเลขก่อนมันเป็นชุดแต่ละชุดยังไง
อ่าโอเคค่ะ ให้นะคะฟันเม็ดเดียวนะคะงวดนี้นะ
ชุด เม็ด ครับผม
หนึ่งศูนย์เก้าค่ะ
หนึ่ง บนอ๋อบน
ศูนย์เก้า
บนนั้นหนึ่งศูนย์เก้า
เก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
เก้าศูนย์หนึ่ง
จ้ะหนึ่งศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งนะ
ครับ
ต่อไปนะคะ สองตัวล่างเม็ดเดียวนะคะน้องพหัส
ครับผม
สองสี่สี่สองค่ะ
สองสี่
สี่สอง
สี่สองอ๋อ
เม็ดเดียวนะคะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้นะ
ผมว่างวดนี้นะ ห้ามทิ้งนะเดือนดีมากเจ็ดศูนย์เก้าเก้าศูนย์เจ็ดเดือนดีมากนะต้องติดสามตัวนี้ไว้
เหรอนี่ไงก็มีหนึ่งศูนย์เก้าพี่ตายนี่ไงเก้าศูนย์หนึ่งนี่ไงเออ
มาได้แต่ว่าสองสี่มันไม่มีเลยนะไม่มีไม่มีติดสามตัวนี้เลย
อันนี้ล่าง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 
<laughs> ใช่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 
สองสี่สี่สองไปซื้อสลากไว้นะเพราะว่าเดือนนี้เดือนมิถุนายนมันเป็นวันพี่ต่ายสาวลับแลเกิดวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาพอดีพี่ต่ายก็เลยอยากให้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้
อ๋อ
ยี่สิบสี่มิถุนา วันเกิดพี่ต่ายเออไปหาซื้อสลากกินแบ่งกันไว้นะสองสี่สี่สองนะคะคนละใบสองใบนะ
<laughs> อ๋อ ครับผมพี่ต่ายครับ
ก่อนลูกท่านจ้ะอืม เห็นไหมดูน้องพี่ต่ายดิมันยังอ่อนมันจุ๊บจุ๊บจุ๊บเมื่อวันอ่ะ
อันนี้ <laughs>
พูดไม่ได้ตั้งแต่เกิดแล้วแม่คลอดมาก็พูดไม่ได้เลยค่ะสติสตังไม่นอนทั้งคืนเลย
อ๋อ ครับผม เอ้าทำไมไม่ทำไมไม่นอนพี่ต่าย
ไม่รู้เขา เดินไปเดินมาชวนไปหาหลานชวนไปนู่นไปนี่อยู่นั่นโอ้โหพี่ต่ายเพลียมากเลยเนี่ยไม่ได้หลับได้นอนเลย
อืม ดีและดีอยู่เดินได้ถ้าถ้าเดินได้ก็ดีอยู่นะถ้าไม่เดินไม่ได้โอ้ยุ่งเลย
ใช่แต่แต่ดีว่าเขายังเดินได้แต่เขาพูดไม่ได้แล้วเขาก็สติสั้นด้วยแบบคือ
ใช่ใช่
มันเด็กอะน้องพหัส
ครับผม
มันเด็กน้อยอะ
อายุกี่ปีแล้วพี่ต่ายครับผม
ทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยนอน
พี่ต่าย
ฮะ
กี่ปีแล้วครับอายุกี่ปีแล้ว
ตอนนี้สี่สิบกว่าแล้ว
เอ้าสี่สิบกว่าแล้วเหรออ๋อ
ใช่ ก็น้องคนสุดท้องอะค่ะมีกันสามคนพี่ต่ายเป็นคนโตใช่ไหมแล้วก็มีน้องชายคนหนึ่งน้องชายคนที่สองนี่รับราชการ
อืม
แล้วก็เนี่ยคนเนี้ยคนสุดท้องก็คือเขาเกิดมาสติสตังเป็นอย่างเงี้ยปัญญาอ่อน
ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรเด็กไม่ใช่เด็กว่าออทิสติกด้วยนะคือเขาพูดไม่ได้แล้วเขาก็แบบ
อืม
เหมือนเด็กอะเหมือนเด็กอะเหมือนเลี้ยงเด็กคนนึงอะน้องพหัส
ครับผมเข้าใจครับผมพี่ต่าย
อืมพูดไม่ได้ด้วยแต่ยังกินข้าวเองได้อะไรได้โอ้
ครับผมไม่เป็นไรครับผมพี่ต่ายพี่ต่ายเก่งอยู่แล้วครับไม่เป็นไรหรอก พี่ต่ายเก่งอยู่แล้วสู้ๆครับ
จ้ะ โอเค ผู้หญิงเก่งผู้หญิงสู้จ้ะ
ใช่ใช่ครับผม
ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ช่วยกันแชร์ให้น้องพหัสสักคนละเก้าแชร์นะคะแล้วใครชอบใครก็แชร์ไปเนาะ
ครับผม
จ้ะ แล้วเดี๋ยวถ้าจะไงมีเด็ดๆเดี๋ยวจะรีบกิ้งก้าหาน้องพหัสนะฮะ
พี่ต่าย คนคนทำถามมาเยอะมากเลขวิ่งนะเลขวิ่งบนอย่างเดียวนะ
เออน้องบาทเลขวิ่งบนสายโจรพี่ต่ายงวดที่แล้วให้เจ็ดตัวเดียวเนาะ
ไม่ใช่เลขวิ่งมีที่มาที่ผมลงคลิปไปพร้อมกับเลขอ่า
รู้รู้รู้แล้วยังยังไม่มายังไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อใช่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 โอเคโอเค
ไม่ใช่ยังไม่มาหรอกยังไม่มีเวลาคิดเลยเดี๋ยวขอเวลาอีกสองวัน
ครับผมได้ได้พี่ต่ายครับ
จ้ะ ส่วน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 สายโจรพี่ต่ายงวดที่แล้วให้วิ่งเจ็ดบนให้วิ่งล่างสามเนาะ
ครับผมใช่ใช่
เต็มเต็มเลยเพราะพี่ต่ายโอเครออีกรออีกสักเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลืนมาลืนเดี๋ยวพี่ต่ายจะบอกเลขวิ่งบนวิ่งล่างนะคะ
ได้ครับพี่ต่ายครับ
ตอนนี้เอาไปตามนี้ก่อนเนาะไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไปนะ
ครับผม
หนึ่งศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งนะคะแล้วก็สองสี่สี่สองนะคะ
หนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็ล่างสี่สองสองสี่นะพี่ต่ายเนาะ
ค่ะจ้ะจ้ะ
ครับผมขอบคุณมากพี่ต่ายครับผม
เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งนะ จะได้มีตังค์มาเลี้ยงน้องชายปัญญาอ่อนคนนี้เนี่ย
ครับผม
ดูมันทะลึ่งมันมากอด
<laughs> ครับผม
ดูมันมากอดพี่ต่าย อ่ะสวัสดีกันสวัสดีกัน
ครับโอเค
สวัสดีดิ สวัสดีดิ
<laughs>
สวัสดีกัน ไม่พูดยกมือสวัสดี
ไม่พูด ครับผมพี่ต่าย
แอะแอะแล้วเห็นไหม
ครับโอเคครับผมพี่ต่ายครับ
แอะอะไร เนี่ย ไม่พูด โอเคค่ะน้องพหัสสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะถ้าใครอยากเข้ากลุ่มอยากอุดหนุนสินค้าพี่ต่ายนะคะ
ครับผมครับครับ ครับ
แคลเซียมปวดหลังปวดกระดูกแล้วก็ยาผู้ชายก็ add ไลน์มาที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่สองสามหกหนึ่งสี่หกสี่นะคะ
ครับผมพี่ต่าย
จ้ะพี่ต่ายมีห้องหวยซองด้วยนะถ้าใครชอบเล่นหวยซองก็
ได้ครับ
add ไลน์มาหาพี่ต่ายเด้อ
ครับขอบคุณมากพี่ต่ายครับ
งวดที่แล้วหวยซองก็แตกสามตัวสองใบ โอเคค่ะสวัสดีค่ะน้องพหัส
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอให้ เอฟ ซี สาวลับแลกับน้องพหัสไม่เจ็บไม่จนเลยเลยเฮงๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมได้โทรคุยกับพี่ต่ายครับผม มาครบบนมาครบล่างบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ นี่ครับ มาครบบนครับ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ไม่มีสองกับสามครับไม่มีสองกับสามครับมาครบล่างครับสอง สาม สี่ ห้า หก เก้าครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เก้าครับไม่มีเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งครับไม่มีเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง ส่วนฟันธงครับบนเม็ดเดียวครับหนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่งครับล่างตัวเดียวครับสี่ สอง สอง สี่ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับ ถ้าใครอยากได้ชุดไหนช่วยคอมเมนต์ด้วยครับผมเนาะ ชุดสามตัวตรงก็เข้าดีครับผมหรือว่าเลขล็อกวงในกับเขาครับผมเนาะเลขล็อกวงในก็เข้านะครับ ให้มาสองหนึ่งเจ็ดครับผมเนาะให้มาสองหนึ่งเจ็ด ก็ถือว่าเขาครับผมนี่ครับ แต่ว่าวันนี้เอาชุดนี้ไปก่อนครับผมของพี่ต่ายอลับแลครับผมกระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ้งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับ